เอาฟุตบอลไปแข่งนครปฐมเจอกันคุณละในคุณฟุตบอลไปเลย
จากศูนย์ส่งเสริม
การเกษตร
การเกษตรวันนี้ตามโครงการเกษตรบำนาญนะฮะ โดยสมาคม สมาชิกอาวุโส สหกรณ์ครู สหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดนครปฐมนะครับนะ ก็จะพาพวกเราไป ดูของจริงนะครับนะสวนเกษตรบำนาญที่ ลาดหลุมแก้ว ปทุมธานีนะครับนะ ขณะนี้ 8 นาฬิกาล่วงแล้วนะครับนะก็ใกล้ที่จะ ล้อเคลื่อนแล้วครับนะ
พอดีกิ๊ก
บ่ฮู้บ่หันเลย
ชมยินดีอยู่ไหนครับ
ก็นั่งกดเล่นไลน์อยู่นั่นน่ะ
กิ๊กกำลังไลน์
บ่ฮู้บ่หันเลย
คุยกับกิ๊กอยู่
ชมยินดีอยู่ไหนครับ นามสกุลชมยินดีอ้าวยกมือขึ้น
พี่ชายใครวะพี่ชายใครวะ โอ้ ชมยินดีทั้งสองคนบนเนี่ย
พอดีกำลังเล่นไลน์กำลังยิ้มน้อย
แกไม่รู้เรื่องอะไรหรอก โอ้เมื่อกี้ผมมายืนอยู่ข้างแก เราก็เสียงดังพอสมควรนะแกไม่สนเลยแกไม่สนเลย
ส่งมาให้ผมด้วย
โอ้
ส่งมาให้ผมด้วย
เขาก็หาตัวอยู่ชมยินดีเขาหาตัวอยู่ เขานึกว่ายังไม่มา เขานึกว่ายังไม่มา แกกำลังส่งไลน์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ ไม่ธรรมดา มาข้างหลังนี่ดีกว่า ฮะ ข้างหน้าว่าง
บนนี่เคยเล่น
คนเห็น แกก็ไม่ได้สนใจเลยแจ็คก็ถาม มายังชมยินดีมายังแกก็นั่งเฉย
โอ้ดี
ผมรู้แล้วล่ะทำไมครับอาจารย์เพราะอาจารย์จะไปทำหน้า
นั่น
แล้วก็ทำให้ตึงไปหมด
ครับ เราจะไปเที่ยวสวนเกษตรบำนาญนะ ของท่านอะไรนะ
เกษตร
ไม่ได้เจ้าของสวนนะที่ลาดหลุมแก้วอ่ะ
ชื่ออะไรทวิน ใช่ไหม
ฮะ
ทวินใช่ไหม
ใช่มั้งคุณแจ็ควันนี้เจ้าของสวนชื่ออะไร ไล่เนี่ยวันนี้ไป
ไล่อาจารย์ที่เป็นวิทยากรเมื่อวาน
อาจารย์ เปรมอาจารย์เปรม
สงขลา
เปรมณสงขลา
เราเปรมณสงขลาเราจะไปดูการทำ
แก้วปทุม
สวน
ลาดหลุมแก้ว
เป็นสวนผสม
สวนเกษตรบำนาญ แกพูดดีนะ
โอ้แต่พูดมีหลัก
ลูกเล่นโอ้
เป็นนักพูดเลยนะเสียงอย่างนั้นอ่ะ
เสียงชวนฟัง พอกับนายกเปรมเลย ว่าไปนั้น ตรงหน้าทางเข้า มอเกษตรฮะช่วงนี้คือเส้นที่จะไปพระแท่นดงรักมันมากันเร็วเร็ว เอาวันนั้นไปกินแชร์ ไอ้เพื่อนบอกกูเลยอยากส่วนตัวจังเลยมึงมามีกล้องวิดีโอ
นะ กองถ่ายทำเรานี่ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยกองถ่ายทำเรานี่ไม่เคยพลาด
ไหนวิดีโอเลย
กองถ่ายทำเราไม่เคยพลาดเลย นะ แค่นี้ก็เมื่อยแล้ว
ถ่ายรถให้หน่อย จะเอาลูกกับน้องนี่น้องคนสวย
ใช้ไม่ได้เลยนี่ยังถือว่าอ่อน เนี่ยมันจะขึ้นมาจากตรงเนี้ยให้นิตินี่ยังอ่อนหมด ขั้วเนี่ยจะต้องออก
เย้ วันนี้ดีมากๆอากาศเป็นใจนะ ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เมื่อวานพะวงว่ากลัวจะร้อน ไอ้หญิงบอกว่าถ้าร้อนๆมันไม่สู้
นี่ไม่ร้อน
เชิญเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับนะฮะ เอาตอนนี้โอเคแล้วนะ
คนสวยๆเลือกเอาแต่คนสวยๆอย่างเดียว
เรา คณะของ สมาคม สมาชิกอาวุโส
ดู YouTube
นะสมาชิกอาวุโส
พี่ต้องดู YouTube
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครปฐมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ หน้าตาดี
หน้าตาดี
มันแน่นอนอยู่แล้วเพื่อน
หน้าตาดี
หน้าตาดีตีนกาเยอะ
ตีนกาเยอะ
ใช่กูจริงใจไหมจริงโจ้นะเพื่อน
บังเนี่ยบังความหล่อ บังความหล่อนะฮะ
นี่ สุดยอดนะพวกเรา
เรือแล้วพระเอกยุทธไม่มา
ประชุมรัฐสภามั่งอะไรมั่ง
นี่ก็คือเกาถ้าลาวเจอกันมันต้องเป็นอย่างเงี้ยนะ มื้อนี้ก็เจอกันอีกแล้ว ลาวเจอลาว โอ้
ลาวเจอลาวก็
นี่
ว่าวลาวเลย
ว้าวลาวเลยนี่
เปิดเพลงได้นี่
ทีมงาน จะหา แหล่ง พักผ่อนหย่อนใจ
ใช่ใช่ เนี่ยเมียกูเนี่ยมันก็หน้าตาดีนะเนี่ย
น่ารักน่ารัก
โอ้โห
ไอ้ดำ
ให้คู่กันหน่อยดิให้คู่หน่อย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 
อย่าไปไกล
อย่าเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวภาพไม่เป็นมงคล
ใครรู้ตัวว่าหล่อมาเข้ากล้องหน่อยครับ
2 3 5 หนุ่ม5 หนุ่ม
ยังอยู่ครบ
ยังอยู่ครบ
5 หนุ่ม
มีแต่พวกตัวผู้หนึ่ง 2 3
เฮ้ย ไอ้เรียนไป
ทั้งหลายโอเคเดี๋ยวถ่ายลงไปเลยนะ
เอาฝากกล้องนี้ด้วย
เดี๋ยวผมใส่ไอ้นี่ไง
กล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วย
เกษตรนะ
ในไลน์ที่เราไอ้นั่นนะ
ลายเกษตร
ส่งไลน์มาส่งไลน์มา
ใส่ลายเกษตรให้ยังไม่ได้ตอบรับ
ถ้ารุ่นนี้ตกสำรวจไม่ได้นะ ไอ้ใครอยากจะเข้ามาต้องผ่านพวกเราต้องให้พวกเรานี่ เอารุ่นหน้าตาดีมาที่นี่
รุ่นหน้าตาดีใช่รุ่นหน้าตาดีรุ่นหน้าตาดี ยอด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 
คือสมาคมสมาชิกอาวุโสสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครปฐมเนี่ยอย่างที่ผมว่าหน้าตาดีไม่เกินไม่เกินคำพูดเนี่ย
สีแดงๆป่ะ ไม่ใช่ไอ้โทรทัศน์แบบเก่าอ่ะรุ่นเก่าอ่ะใช่ไหม แม่เมื่อคืนดูไอ้อะไรไอ้หมากอะ
เอาเชิญ ก่อนจะทำอย่างอื่นก็บอกกินก่อน เอากลับมา มารับประทานอาหารก่อน
โอ้ยกลางเขียวแค่สะดุ้ง ก็บอกไม่ได้
แขกฝรั่ง แขฝรั่ง
แต่ถ้ามันไม่มีใบนะ
เอาไม่ใช่แคฝรั่งอย่างที่เธอว่าเลย
แคฝรั่งไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ
ซากุระเมืองไทย
ซากุระเมืองไทยนะฮะ เมื่อกี้เราก็คุยกันไปเขาบอกแคฝรั่งก็เราก็แคฝรั่งตาม <laughs> ผมว่าแม่ฉันก็ไม่รู้เลยเนี่ยท่านเปรมนี่
เชิญครับเชิญครับ แต่ไม่ใช่
เมืองไทย
ตินสุรานนท์ไม่ใช่นะ
<laughs> ณสงขลา
บ้านเดียวกัน
ครับ
เชิญครับเชิญครับ มีใครเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้นำของกลุ่ม มีไหมใครเป็นตัวนำกลุ่ม
ผู้นำ
คนถือกล้องนะฮะ
ผู้นำ
คนถือกล้องนะฮะ
เพราะรู้สึกว่าทั้งอายุก็รุ่นราวคราวเดียวกันคือเป็นผู้อาวุโสเหมือนกัน
ผู้อาวุโสเหมือนกัน
คุณแจ็คอะที่เป็นตัวแทนท่านหัวหน้าดีกว่า
นู่น
ฮะ
ใส่หมวกลูกเสือด้วย
ท่านสมศักดิ์ ท่านสมศักดิ์ มา
แนะนำตัวนิดนึงว่า มาจากไหนอายุอานามเท่าไหร่
เออ
ผมสมศักดิ์รอบคอบนะครับเป็นกรรมการสมาคม สมาชิกอาวุโสนะ62 ปีครับ ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครปฐมครับ
เขาหล่อพระเอก
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครปฐมนะ62 62มีใคร70กว่า
มีฮะมี
เนี่ย70 กว่า
แสดงว่าวันนี้รวมกันแล้วนี่เป็นพันนะหลายพัน ใช่ไหม หลายพันแง่ๆเลย60อัพเป็นส่วนใหญ่เนาะ วันนี้ผมเองก็มีเกียรติมีแขกพิเศษอายุ90เป็นเจ้าของโรงเรียน อยู่ที่ฝั่งธนคุณพจน์ครับ คุณพจน์อยู่ไหมครับ90ฮะ90
ใช้ได้แสดงว่าเรายังมี
อายุ90ครับนี่คือคุณพจน์
โอ้
สุดยอดสุดยอด
90ครับ
โอ้โหใช้ได้
เจ้าของโรงเรียนบูรณะ
เอ๊ะเรายังมีความหวัง
โอ้ยนักศึกษาที่ฝั่งธนบุรี ที่56 ปี
ครับ
56 ปี ราชบูรณะ
รอครับรอครับ
เห็นไหม พองั้นบอกแล้วว่าอยู่กับต้นไม้ชอบต้นไม้นี่อายุยืน อย่าไป หาภรรยาสาวแล้วกัน อายุสั้นทันที
อายุสั้นทันที
ภรรยาท่านเสียไปแล้ว
จำไว้ ท่านไมตรีจำไว้
พจน์ชื่อพจน์
จำไว้ภาพครับแต่งได้ไหม
ก็ขอสวัสดีแล้วก็ต้อนรับทุกท่านนะครับที่นี่คือสวนเคหะการเกษตร พื้นที่ทั้งหมดประมาณ80 ไร่ แต่ว่าเป็นสวนที่ขุดจากนา มาเป็นสวนเนี่ยขณะนี้ก็50 ไร่ ตรงนี้10 ไร่
รอด้วยครับ
อ้าวไปหายแล้วมันจะได้ยินได้ไง
ไปสักไกลเลย ให้หิ้วหิ้วอย่างเดียวฮะ หิ้วอย่างเดียวฮะถนัดนะ
ยังไม่สว
แล้วก็ถนัดเรื่องหิ้วฮะ
ถนัดเรื่องหิ้วแล้วก็ไป
เมื่อสัปดาห์ก่อนผมเห็นหิ้วสาวไป แกถนัดเรื่องหิ้วฮะ
พื้นที่ทั้งหมดประมาณ
นี่ก็ถนัดเรื่องหิ้วฮะ
โอ้
หิ้วขวดหิ้วขวด
เจออะไรก็เก็บกินได้เลยหิ้วหีบ
เ
จอลาวอีกแล้ว
เจอพวกอะไรแล้ว
เจอลาวอีกแล้ว
ต้องว่าลาวอีกแล้ว
มีเพื่อนเป็นลาวต้องเฮ็ดใจ
ไอ้เอาเมื่อคืนเอาไว้ เมื่อคืนฟังเพลงฝรั่งสำเนียงลาวไม่พอ เรื่องจริงอะ
แล้ว
ฟังเพลงคันทรีมาตลอดไม่ค่อยเพราะแบบพอเมื่อคืน
ไอ้ถมเมื่อคืนมันค้างป่ะ
ไม่ได้ค้างอะสิเสียดาย
เป็นคันทรีสำเนียงลาวเมื่อคืนพอ
โอ้โห
รถมันแรงไง
โอ้
พื้นที่ทั้งหมด 80 ไร่เนี่ย มี
ก็ช่วยเข็นถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ไอ้หญิงมันรู้ว่าไปไหนพยายามเดินตามไอ้พิมพ์ไปเขาว่า เดี๋ยวผัวมันก็ถ่าย
ผัวถ่ายแล้วพลาดไม่ใช่ไอ้พิมพ์นะ เขาจะตัดเราทิ้งไง
พยายาม
ถ้าไม่มีเมียเขาเนี่ยเขาตัดทิ้งนะ
ใช่ใช่เราวิน่าจะไปกล้องมาเร็ว
พี่น้อง อาวุโส อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ที่นี่ก็เป็นศูนย์เป็นสวน จากการที่เคยทำหนังสือมายาวนาน ก็เลย ลงสู่ภาคปฏิบัติด้วยเพราะว่าเขียนอย่างเดียว มีแต่เขาเรียกอะไรปริยัติไม่มีปฏิบัติมันจะไม่ลึกซึ้ง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปริยัติด้วยปฏิบัติด้วยเนี่ยก็จะรู้เพราะว่า ทฤษฎีอย่างเดียวกับปฏิบัติบางทีมันไปคนละเรื่องกันเลย ใช่ไหมครับเพราะว่าการรวบรวมทฤษฎีนั้นเขารวบรวมมาทั่วไปกว้างๆแต่พอเราลงลึกปุ๊บมันจะเจอปัญหาที่ไม่มีในทฤษฎีเยอะเลย คือชีวิตจริงอ่ะพูดง่ายๆ นะครับช่วงเช้าเราจะเดิน ตามกำลังถ้าใครบอกจะเป็นลมก็เข้ามาพัก ถ้ายังไม่เป็นลมก็เดินต่อดูซิว่าใครจะเข้มแข็งแข็งกว่ากัน พิสูจน์ความแข็งทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ นะครับเชิญเลยครับ ก็อยู่อย่าห่างกันสัก3 เมตรแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นการ จากพื้นที่นา มาเป็นพื้นที่สวน เพราะว่าประเทศไทยเรามีนาทั้งหมด60 กว่าล้านไร่ เพราะฉะนั้นยังไงแล้วทำนานี่ก็ ล้น ข้าวมันล้นโลก ยกเว้นข้าวดีข้าวหอมมะลิข้าวคุณภาพสูงอันนี้ยังไม่ล้น เพราะอะไรเพราะ เขาขายไม่ได้
ที่เราไม่กินได้เหล้าขาวหน้าบานเลยเวลาเรากินไม่มี
ตัวใหม่
ไม่ได้กันอยู่ว่ากลับมา ไปหมดด้วย
ใช่
ผมจะกลับมา6 โมงนะ
อ๋อ
จะกลับพร้อมกัน
กลับ
เชิญครับทางนี้ครับ
กลับกี่โมงวะผมไม่กลับทุ่ม
เดี๋ยวรบกวนหนูไปเอาไมค์ไปขอไมค์ไม่เสียบเพราะไมค์นี้
เข้าไปทางไหน
อยู่
เข้าสวน
อยู่ในห้องครับบอก คุณธนาอะไร
ไปทางไหน
คุณปานก็ได้ที่กำลังเดินมาฮะ
นี่
เชิญครับเชิญครับ
ท่านอุบล
เฮ้ยไปไกลไม่กล้าไป
ชายตาท่านอุบลทำชายตา
ก็อยู่แถวนี้ดีกว่ามั้งกูว่ากูกลัวหลง
โอ้ยพอแล้ว
เฮ้ย
พอแล้ว
มาด้วยกันไง
ก็ธรรมดาเพื่อน
เฮ้ยพอ